รับจ็อบหน่อย วิ่งอะไร GrabFood <laughs> อันนี้ Grab นะจ๊ะ ไม่ใช่ GrabFood ส่งพิซซ่า น่าจะยาวไปหน่อย นี่ Grab นะจ๊ะ เออ น้ำมันยังไม่มีอ่ะ เออ น้ำมันไม่ได้เติม ก็ต้องมาแก้อีก เพิ่งมัดไป
ไม่ไม่หมดแค่ลายลาย
กราบสวัสดีครับผมวันนี้ ผมจะพาไป วิ่งส่งของอะ ส่งพิซซ่าครับ ไม่ใช่ GrabFood นะฮะ แต่เป็น Grab นะจ๊ะ วันนี้อากาศดีนะฝนไม่ตก นี่จ้าถึงแล้วร้านพิซซ่าสุดแต่ใจพิซซ่าฝากร้านไว้ด้วยนะครับ
อ้าวเองอะไรกันไปอ่ะ
นี่มีตะกร้า
มันจะไม่รอดละ
โอ้ยแค่นี้เอง
แค่ไหนอ่ะ
ตรงนี้เองถึง ครบยังอ่ะ
อันเนี้ยแปดสิบห้าอุ้มอย่างนี้แล้วมาจดเลยอ่ะอันเนี้ยแปดสิบสี่แปดสิบห้า
อันนี้แปดสิบแปดสิบห้าบาท
แปดสิบห้าเลยแปดสิบหนึ่งนี่พอ บอกน้องแปดสิบห้าส่วนที่สิบห้าบาทไป
ยังไงก็ฝากไว้ด้วยฮะร้านพิซซ่าแม่ยายผมอะ สุด สุดอะไรวะ สุดแต่ใจพิซซ่าฮะ สนใจสั่งพิซซ่าเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ใน ในโพสต์นะครับ สั่งได้สั่งได้ต้องส่ง ถ้าอยู่ในแปลงนะสั่ง ยากจนส่งได้ครับ กล่องแรกส่งที่ร้านเสริมสวยช่างเจี๊ยบ
รายงานจากจังหวัดราชบุรีค่ะ ผู้เลี้ยงหอยนางรมในกระชังจังหวัดพังงาร้องร่างประกาศกรมประมงฉบับใหม่กระทบวิถีชุมชนชาวประมงเดือดร้อนหนักจุลพันธ์รัตนาอภรณ์รายงาน
นายสมพรรัตการ
แปดสิบห้าบาทครับเจ๊
ท่องเที่ยวที่ถูกต้องบ้านโคกไทยตำบลบรินางงามจังหวัดพังงานำผู้สื่อข่าวชมการเลี้ยงหอยนางรมในกระชัง หลังกรมประมงเตรียมร่างประกาศกำหนดให้ผู้ประกอบกิจการ
มีไหมเนี่ย
เพาะเลี้ยงหอยทะเลเป็น
แป๊บนึงอะ
เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำควบคุมภายในเขตการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเพื่อให้มีคุณภาพไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมหรืออันตรายต่อผู้บริโภคหรือต่อกิจการของบุคคลอื่นโดยห้ามใช้ยางรถยนต์เสาคอนกรีตกระสอบปุ๋ยหรืออุปกรณ์ที่ก่อให้เกิดอันตรายหรือส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมของแหล่งน้ำมาใช้ในกิจการการเพาะเลี้ยงหอยทะเลทำให้
โอเค เจ๊ขอบคุณมากนะครับไว้บนถาดนะ
พื้นบ้านรอบๆอ่าวพังงาที่เลี้ยงหอยนางรมเป็นอาชีพหลัก ด้านนายสมปองเปิดเผยว่าชาวประมงพื้นบ้านรอบๆอ่าวพังงาได้นำยางรถจักรยานยนต์มาแบ่งครึ่งไปแขวนไว้กับหลักไม้ในทะเลมานานกว่าสามสิบปีซึ่งเป็นการดักลูกหอยนางรมมาให้เกาะก่อนย้ายไปเลี้ยงในกระชัง หากมาตรการบังคับใช้จะส่งผลกระทบต่อวิถีชุมชนสร้างความเดือดร้อน
ส่งที่พออุดมพันธ์
ทั้งที่เมื่อประมาณ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาทางคณะอาจารย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ร่วมกับชุมชนบ้านโคกไทย
สองร้อยเจ็ดบาท ไปฮะ สามกล่อง อืม เฮ้ยรถอะไรน่ารักดีอะ
I remember the ocean.
งงเลย
Memories die out too hard. We were traveling the mountains just to find the loudest seas. We sat down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet. So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my farmland. I don't ever want to leave, I'm in a tropic club.
สองร้อยเจ็ดบาทครับ หกเก้า ขอบคุณครับ เสร็จสิ้นภารกิจ แก๊ปนะจ๊ะ ส่งพิซซ่า วันแรก อุ้ย ไปกลับร้าน
I'm in a tropic club.